เฮ้ย
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
เฮ้ย เมจิ
ตอนนี้อยู่กับผม Julong Channel แล้วก็
เมจิ
Kaiju Universe แบบ
เมจิ
free running นะครับ ก็คือวันนี้มา
เมจิ
collab กับช่องเพื่อนชื่อว่า อะไรเอ่ย
เมจิ
ฮะ
โมโตโมโตก้าเว้ยโมโตก้าโมโตก้าโมโตก้าเว้ย
มูโต โมโตก้าทีวีนะครับ โอเค ฝากไปกดติดตามด้วย
เมจิ เมจิ เมจิ
วันนี้ผม
เมจิเฮ้ย
เล่นเป็นตัวอะไรดี เอาแบบไม่ custom แล้วกันนะ
เอามูโต้เอามูโต้
มูโต้เหรอ ได้ข่าวว่า Godzilla สองพันสิบเก้ากำลังจะ remodel แล้วนี่ เล่นเป็น สองพันสิบเก้า หน่อยก็ดีนะ
นายมันล่องหน
ฮะ โอเค
เฮ้ยเราเจอของล่องหนว่ะเมจิเอาออกมาแล้ว
อ่ะ มาแล้ว ลืมปิดเพลงด้วย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมีตัวมีตัวตีว่ะ อะไรวะอะไรวะเออเออไอไบโอลันเต้ไอไบโอลันเต้เอาว่ะ
ไบโอลันต้า กำลังไป
เฮ้ยโอ้โหไบโอลันเต้ตีคนแรงหนีก่อนหนีก่อน
ไบโอเลนเต้เวลเท่าไหร่วะน่ะ
เวลเวลนิดเดียวเองแต่มันแรงมากเพราะว่ามันเลือดเยอะกว่า
อ๋อ ฟาร์มดีนะ ไบโอเลนเต้ แต่ว่าเป็นกระสอบทราย
แต่กระสอบทรายชั้นยอดเลยไม่ไงรัดคิวได้สุดยอดไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย
นายอยู่เบิร์ดไอแลนด์ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อยู่เกาะโตเกียวอยู่โตเกียวอยู่โตเกียว
อ๋อ โอเคโอเคกำลังไป ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะมา ทำลายล้างเซิร์ฟเวอร์ให้เหลือแค่สองคนนะครับ
มีคนตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นายคิดว่าวันนี้เราจะรอดไหม หรือจะตายกี่รอบ
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
ดูจากสภาพเซิร์ฟเวอร์น่าจะยากนะเนี่ย
สู้ยากแน่นอน
ตอนนี้เอาคุณสัตว์โลก
โอ้ย เออ หวัดดีหวัดดี นี่ไงฉันเอง เฮ้ย ใช่จะเอา ตอนนี้ฟาร์มจีเซลถึงเท่าไหร่แล้ว หกแสนแล้วใช่ไหม
จะหกจะเจ็ดแสนแล้วจะเจ็ดแสนแล้วต้องคิวเยอะด้วยนะเนี่ยดูดิ ไม่ค่อยได้เล่นนาน
อืมนายเล่นแต่อะไรอะ Blox Fruits
เออ ราคาหัวอย่างเดียวเลยช่วงนี้
เดี๋ยวถ้า subscribe ผมถึงร้อยสิบห้าผมจะเล่น Blox Fruits นะครับ ก็มาเลย
เอ้ย
อะไรวะน่ะ
ยา
เฮ้ยโดนโดนกระทืบเหรอ
เรียบร้อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ได้คิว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 เพื่อนอยู่โลกยังไหมเนี่ยสกิลล่ากับสองไอจูเนียร์
ออกมาก่อนออกมาก่อน ฮะ
เพื่อนอยู่โลกยังไหมเนี่ยสกิลล่ากับจูเนียร์
เออ
เฮียชื่ออะไร
จูเนี่ยเออเพื่อนฉันแต่ว่าสกิลล่าไม่แน่ใจ
ไม่รู้
อืม
ไม่แน่ใจอ่ะ
คือลุง
เพิ่งขโมย energy จากจูเนียร์
แป๊บนึงนะครับ น้องสาวจะมาเล่นด้วย
โอเค
โอเค เดี๋ยวเฮียออกไปทับแป๊บนึง
อะไรมันขึ้นมาเนี่ย
เอ้ยตบกระบาลบูโต้ เบิร์ดกะโหลก
เอ้ยนะโมโต้เพื่อนกู
เอาเหรอ โทษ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 
อย่าไปแล้ว
ไอเอาไอลาดอนยุคเฮเซดีกว่า เออ ซิเป็นยาวาวาลิงชิวาวา โอ้ย จะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
วิ่งข้ามเกาะครับเป็นนารูโตะครับผมเป็นนารูโตะครับวิ่งข้ามเกาะครับเป็นนินจาเป็นนินจา
อะไรวะเนี่ย
อย่า
อี เฮ้ย
จ้า
ไปได้ไงวะน่ะ
กูคือนินจา
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาไอ ลาดอนเฮเซหายไปแล้ว เดี๋ยว ขอคัดหน่อย
นี่แน่มาฟาร์มตึกเฮ้ยตรงนี้ตึกเยอะนะดูโลกไม่มา
บูลลี่ เฮ้ยโดนบูลลี่
ใครบูลลี่
เฮ้ยไอโดนไอ้กอซิลล่าบูลลี่ไม่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ว่าหนีหนีหนีมันอยู่เกาะตรงไหนวะ
เออ
เอเชีย
เอเชียไหนวะ ไอเซียดัมมาลาหรือเปล่าวะ โชว์
มันอยู่เกาะมันเรียกว่าเกาะอะไรวะเกาะเริ่มต้นเลยเออ
ไหนเกาะเล็กๆไหมเปล่า
ที่มันมีที่มันมีโครงกระดูกแล้วก็น้ำอ่ะ
ฮะ
แล้วก็มีเมกมา
อ๋อ ไอเซียดัมมาลา เออเป็น
เขาเป็นตัวสีน้ำตาลอ่ะ
เมกากอซิล่า Ready Player One เป็นตัวที่โมเดลเท่มากเราให้ดู
ไม่อะไรปอเกมสวยเปล่า
ฟาร์มดีกว่า เฮ้ยเกมดีว่ะฟาร์มได้ด้วย
เออก็คล้าย Blox Fruits นั่นแหละแค่เป็นแค่มันอยู่ในโลกของกอซิล่าแล้วก็สัตว์ประหลาด
มีผลก็ซิล่าด้วยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เออคนละเกม
อ๋ออ๋อ
อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยลิง
เอ้ย เอาของมา
อยู่ไหนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
ไอ้ก็จะได้กินต้นไม้ด้วยเหรอเนี่ยไม่รู้
ไหนนะอยู่ไหนวะเนี่ยลิง
ยอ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 อยู่ก่อนเนี่ยนี่ไงเขาเห็นใครน่ะก็ซิล่าน่ะชื่อเคเคอ่ะ
เออฉันว่าไม่ใช่แล้ว
ที่เป็นเมกาที่เป็นเมกาเมกาใช่เปล่า
เฮ้ยเขาเห็น
เออใช่ใช่ใช่ฉันนี่ฉันเอง
เขาไอ้ตัวที่เลื้อยคลานมาหาแกอยู่
ไหนอะ
ไหนวะลิงปอมันอยู่ไหน
นี่แกอยู่ก็คือขวาแก
ฮะขวา
เออ
ไหนวะ
เออเออเฮ้ย
เออเสียงมันหื่นจังวะ
เฮ้ย
เสียงมันหื่นจัง
อยู่ไหนวะ ว่า
ไหน
ลูกที่เคเคใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อว่า Julong Channel สี่ห้าหก นายชื่อว่าอะไรแอดมา
นี่ดูโดนบูดี้เฮ้ยโดนบูดี้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ยาหยุดยังยาก
จุลองรับหน่อยจุลองรับหน่อย
ไหนวะ อ่าเนี่ยป๊อปปี้ ชื่อปอเอ้ยเออ
โดนบูลลี่ช่วยด้วย
เฮ้ยกำลังไปกำลังไป โอเคทุกคนในที่สุดเราก็เจอเหล่งปอแล้วนะครับ เนี่ยเหล่งปอเป็นเอคามาต้าคุง เออเออเหล่งปอโดนไอ้นี่ใช่ไหม
การมาบูลลี่ ไปฆ่ามันได้ ฆ่าฆ่ามันเลย
เข้ามาเลยเย่อะไรฮะ ยาสิเป็นยา อ้าว เฮ้ยอ่ะกระทืบก็กระทืบคืนสิ ยิง missile ยิง missile เออไอโชว์เอาเลย เออจังหวะนี้แหละโชว์เอาเอาเอาลิงปอจัดการไอตัวที่มันพ่นไฟเร็วๆไอลิงปอ จัดการดิ อะไรมันพิมพ์อะไรของมันวะ เออจัดการมันจัดการมัน กดท่าหนึ่งกดท่าหนึ่ง เออนั่นแหละดี เอาเอาลิงปอเอาไงเนี่ยเฮ้ยมันพ่นไฟใส่ เฮ้ยไอปอลิงปอ เอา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  เอา อย่าเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเอา เอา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  เออนั่นแหละเดี๋ยว ปิดไมค์แน่นอนอ่ะมันพูดในขนาดนี้ เรียบร้อยต่อยโชว์ฟาดห่างมันเลย
ปิดไมค์อยู่หรือเปล่า
มันแอะมันแกล้งมันเนี่ย
เมื่อกี้แม่โทรมาเมื่อกี้แม่โทรมาเมื่อกี้แม่โทรมา มา
อ๋อ
อ่าลุยลุยไอ้นี่แหละบูลลี่บูลลี่ไอ้บูลลี่ไอ้บูลลี่
มันถึงว่ายังพอจะถามว่า ไอ้ปอที่มันเยอะมากเลย
เหมือนพวกเรา
ไอ้ไก่
เออ
เออฟาร์มต่อดีกว่า
โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้มีเพื่อนผมคนหนึ่งเขากำลัง เอ เอฟ เค ไปเอาข้าว จังหวะนี้ให้ดมกลิ่นปาก นี่กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก แต่กลิ่นตดเป็นเรื่องประหลาด เฮ้ยมันมันมันไม่เหม็นเลยเหรอไอ้น้อย กินปาก <laughs> กินปากหอมไหมเล็งปอ เงียบ โอ้โห คำรามอย่างเยอะ
ลูกหูฟังลูกหูฟัง
<laughs>
ลูกหูฟัง
โมเดลดีไหมโชว์
ไม่ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ไอเลียน ไปทางนู้น ไปทางนู้น โอเค ทุกคน เดี๋ยว ต่อไปเราต้องไปลุยโตเกียวกันแล้วนะหนึ่งปอพร้อมไหม
ตัวตัวอย่างน่ารักกันจริงค่ะ
โอเค
เออฟอง
เออก่อนอื่น เราต้อง สอนวิธี
อันนี้ขอข้าวคำหนึ่งอ่ะ
สอนวิธีใช้ให้หลิงปอก่อน เออหลิงปอในเห็นคำว่าวันใช่ไหม
หือ
วันน่ะ
เหรอ
ตรงนายลองกดหมายเลขหนึ่งสิ กดหนึ่ง
เออเฮ้ยเน็ตบิ๊กมันเลย
เหล็กบอลมีหลังออกจากหลังแล้ว
ปิงเยอะ
ก็อดซิลล่า
ปิงเยอะหรือเปล่าหลิงปอ ไปหลิงปอ ไปฟาร์มโตเกียวกันเถอะ เออวันนี้พวกเรามีหน้าที่คุ้มกันหลิงปอ โอเคไหม
หมุนตัวโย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 
ไป ไปกันเถอะ
เดี๋ยวอุลตร้าแมนบ๊ายบายอุลตร้าแมน
ไปไปอุลตร้าแมนด้วยนะ โอเคหลิงปอ ตัดหน่อย ตัวไหน
เอ๊ะ
เย้
ได้แล้วจูจูจู
ฮะ
มันมีตัวนึงจะเนียนมันมีตัวนึงจะเนียน จะทันแล้วจะฟันผมลุก
ถอยถอยไป
อ่า
ไอ้ยูมีแมลงวันด้วยเหรอเนี่ย
มัน
อุลตร้าแมนเหรออุลตร้าแมนเหรอ
จะไปต่อยกับอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
โอเค
เอ้ยใครตีแล้วอยากอยากตัว เลยอย่าให้รู้นะอย่า
ทำไม
เออเออโชว์โชว์โชว์ ตัวโหดมาแล้ว เออเออ เออเออไอไอลิงปอเองลิงปอ
เฮ้ยผมตาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับพี่ผมต่อยผิดพี่ใจเย็น
ช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสกิล่าโอ้
จูโร่ของตาเหรอ
เออ
เฮ้ยจูโร่
ฮะ
เฮ้ยจูโร่มันไม่ใช่แล้วมันตามมาแบบนี้
เออมันเอาแล้วล่ะ
มันเอากันแล้ว มาเดี๋ยวช่วยอีกแล้ว จ้า
เออ
ฮะ
โอเคกระทืบ
โอเคค่ะ
โดนกระทืบ ไอโชว์อ้าว
ไอ้โหดไหมตัวแมงมุมอ่ะ
อ้าว ผีหลอก
กดกด
ผีหลอก เฮ้ยไอตัวข้างล่างด้วย
โดนบูลลี่โดนบูลลี่ได้เลย
ไอตัวข้างล่างด้วย <laughs> ขัดขัด
เอาปลาต้องดิมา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 
<laughs>
รออีกแล้วอีกแล้ว
เรียบร้อยหงายท้องคว่ำ <laughs> หายแล้ว เดี๋ยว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 อย่ากระทืบพวกเดียวกัน
บางอย่าง
เฮ้ยจูโร่ตัวแมงมุมโหดไหม
เออโหดมากมันตีไว
ไอ้ตัวกอกิกอริลล่าล่ะ
กอริลลาคองอะเหรอ ก็โหดอยู่นะมันมีขวานด้วย เอาตัวไหนต่อดี เฮ้ยสองพันยี่สิบเอ็ดทุกคนไหวไหม ไหวนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโชว์เองดันฉันตกน้ำ เดี๋ยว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 
ลูกพี่ ลูกพี่ว่าไงลูกพี่
เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันมาหาเรือเขาอะ
ถอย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 ก่อน
มาหาเรือ
เอาเอาเลยเหรอ เอ้ยมันกระทืบแพทมาเออ เอามาเลย <laughs> เอามาเลยเอามาเลยเอ้ยตกลงน้ำแล้วเอ้ยหนี เอ้ยระวังระวัง
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
เลาะมันไม่ได้เจ็บหนักฉันน่ะเจ็บหนัก โอเค อุลตร้าแมน <laughs> ไม่ใช่อุลตร้าแมนนี่เจ๊จักวะ
มันเริ่มเอาจริงแล้ว
ชัวเออเออเออ เดี๋ยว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  หายหายหายครับหายหายหายไปแล้ว
เฮ้ยหนีเลยว่ะ
ก็แม่สวัสดี
แอน
ลูกพี่มาได้ไงเนี่ยลูกพี่ ลูกพี่กรีดทำไมอ่ะ
ชูนิ้วโป้งใส่ด้วยถ้าเอานิ้วกลางมาด้วยล่ะ <laughs> เอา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 อะไรเนี่ย เอออันนั้นมัน ซันตาม่าคุง
ห้ามหนีไปเลย
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
เอาเอาไอไอ
Different, man, you must be kidding.
แมงปอเอาเอาเอาแมงปอเอาเอาเอาไอโชว์ระวังหลัง
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
แมงปอเอ้ยมันคือตะกแตนตำข้าว
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it.
ไอ้คามาต้าคุง คามาต้าคุงอย่ายุ่ง โอ้ กี่ตัววะ Every time I make it พักอยู่พักอยู่ เอามาตะกแตนทอด เดี๋ยวจัดการข้างหลังให้นายจัดการข้างหน้าไป เออนั่นแหละ เออ สองพันยี่สิบเอ็ดคงไม่ต้องเอาแล้วแหละ แค่ตะกแตนตัวเดียวเอ้ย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  ออกโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยิงมั่วเลย โอ้ยเอ้ยสองพันยี่สิบเอ็ดยิงทะลุทั่วโลกแล้ว เฮ้ยระวังออกมาเล็งปอ
เออเออจะตายจะตาย
ออกมาออกมา เออเล็งปอเล็งปอ ไปหลบเออเออนั่นนั่นนั่น เออไปได้การแล้ว ลงน้ำไปก่อนลงน้ำไปก่อน จุก จุกเหมือนที่เองจุกพีทน่ะ
You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight.
ฮะ
There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making.
มานี่ก่อนดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Nah, I don't wanna hear it anymore.
เอ้ยเดี๋ยว
Hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the
ยิงต่อยกันตรงไหนวะเนี่ย
poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
แตกหนึ่งเออไอเอง
Before I do more speak out, it's about to head south.
แตกไปนานแล้วแหละมั้ง
There's no way that you make it.
เออสู้มันอยู่เดี๋ยวรอขึ้นไปบกให้
You're never gonna make it.
เออต้องเออเจ็ดพันห้าจีเซล
Make them take it all.
เออนายก็ฟาร์มไปก่อนนะ
Don't tell me you believe that.
เออโอเคเดี๋ยว นายนายมาถูกเปล่าวะ
Or will you fucking fight back?
ไอ้มังกรตามหัวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เออกิโลล่าเหรอ กิโลล่า มันเป็นอย่างนี้แหละ ไอ้กิโลล่า มังอาจ เอาหน่อยวะเกาะนก เดี๋ยว ไอโชว์ เกาะนกอย่างว่างเปล่าเลย อ๋อเมกากิโดล่า อยู่ไหนวะ
กระโดดเที่ยวแล้ว ตามเขามายาวๆเลยไอ้มังกรลูก
<laughs> เกาะโง่
ตอนนี้เดินอยู่ในน้ำอย่างเดินอยู่ในน้ำ เนี่ย มาถึงแล้ว
ไหนวะ
ตอนนี้อ่ะ มันบูลลี่เด็กโตเกียวอยู่เกาะโตเกียว
โตเกียวใช่ปะน่ะ
ไอโชว์ช่วยด้วย
ถึงยัง ไหนวะ นี่เหรอ อ่าเห็นแล้ว ถึงแล้วเล็กปอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มาเร็ว เล็งปอรอมันมาทางนี้ เล็งรอรอมารอมา เออเออเดี๋ยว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  ช่วยช่วยเล็งปอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้ว เออ เหนื่อยว่ะ เออ ยังไม่ตาย เอออันนี้ไอโชว์เอง โชว์โชว์เอ้ย โชว์โชว์โชว์ เอ้ย มันมันมันระเบิดมันใช้ท่าระเบิด
ไอ้เจ้าตัวแกเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ตัวแกอ่ะ
เออ เรียบร้อยแล้วเล่งปอ มันตายแล้วมันตายแล้ว เฮ้ย ฆ่าฆ่าไอตัวที่อยู่ข้างล่างนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำร้าย ท่านเหล็กปอ
เออ เฮ้ย
ตั้นเลยพอ
เหนื่อยว่ะ
เมื่อยนี้ไม่รู้
ไปไปจบคลิปที่โตเกียวกันเถอะทุกคน
พอเทียมว่า ข้าลำแสง
โอเค
สวัสดีครับวัยรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว จะมาจบคลิปแล้ว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูมาตลอดแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่มาเล่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อโชกุนเหล่งปอแล้วก็กล้องโมโตก้าทีวี แล้วก็อะไรโนวันทีวีนะครับช่องที่โชกุนอยู่ ไอชิ้นนี่แหละ โอเคสำหรับนี้ Julong Channel แล้วก็โมโตก้าทีวีกับ โนวันทีวีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตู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 
อะ
บายบาย
ตูตู
<laughs> ยิงอะไรวะนะไอโช โอเค กดท่าคำราม กดท่าทีนะหนึ่งสองสาม
เอเอคืออะไร
<laughs> บ๊ายบาย